Bus Movie Clip Making Love นี่เธอว่าไงนี่กิตตาใช่ไง
It's not that he wasn't a really good man, you know?
นี่นิงตี้นี่พี่เอ็ม Perfume Serum Puff of Perfume นี่นู้นนี่พี่เอ็ม นี่นู้นนี่พี่เอ็ม
It's not that It's not that he wasn't a really good man, you know? He was a really good man. But he wasn't perfect. He was a little tight with money, for one thing. I want to blame him. Or to be angry at him or whatever, because when I don't, he gets really far away. And I did love him, you know, I really did love him.
นี่นุชนี่พี่เอ็ม นุชกับพี่เอ็มจุ๊บกัน นี่นิ้งตี้นี่พี่เอ็ม Perfume Serum Puff of Perfume นี่นิ้งตี้นี่พี่เอ็ม ผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้ผ้าเป็นนุชกับพี่เอ็มนี่นิ้งตี้นี่พี่เอ็ม
It's not that he wasn't a really good man, you know?
อยู่โดยไม่เหลือ ใคร นายวัทยาเป็นวิคิมไงและลีนายาหญิงวิภารัตน์
He was a really good man.
ลีนายาตีเด็กทารกลีนายาเหมือนหญิงวิภารัตน์
But he wasn't perfect. He was a little tight with money, for one thing.
ที่ออกัส เวลลีนายา ฮะเบบี้เฟส MBC ดราม่า
I don't want to blame him or to be angry at him or whatever, because
เดียวดายมาเท่าไร เหมือนรักใครไม่เป็น ฉันดังดวง
อาทิตย์ที่บนฟ้าไกล ตระหง่านอยู่เพียงผู้เดียว ไร้เงาของใคร ความร้อนจะหลอมละลาย ทุกสิ่งหายไป เธอจะอยู่กับฉันได้นานสักเพียงใด เธอจะต้องเสียใจเจ็บปวดสักวัน นี่คือชะตาที่เป็นฉัน ไม่มีวันจะได้อยู่กับใครสักคน ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงยังวันสุดท้าย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าว อีกคนหนึ่งใจสลาย ต้องอยู่ โดยไม่เหลือใคร อยากเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่เราก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็เป็นอาทิตย์ที่แสนเดียวดาย เราไม่ควรไว้วัน ไม่ควรชิดใกล้ หากไม่เริ่มต้นก็คงไม่ต้องเสียใจ เธอจะอยู่กับฉันได้นานสักเพียงใด เธอจะต้องเสียใจเจ็บปวดสักวัน นี่คือชะตาที่เป็นฉัน ไม่มีวันจะได้อยู่กับใครสักคน ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงยังวันสุดท้าย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าว อีกคนหนึ่งใจสลาย ต้องอยู่ โดยไม่เหลือใคร ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าว อีกคนหนึ่งใจสลาย ฉันเองต้องอยู่โดยไม่เหลือใคร
อันนี้เอิญ ไลล่าอาบน้ำร้องไห้เสียร้องไห้เสียให้สะอาดสะอ้านเบอร์29เพราะหนูคิดถึง นั้นเวฟ อันนี้สุชาดีไงนันลีนายานหญิงวิภาลสิงห์อาจไง ไม่เคย 25 House เหมือนที่โมย่าร้องเพลงไม่เคย และล่ะนะร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงให้สายสะอาเบอร์29เพราะหนูคิดถึงนั้นเวฟ อีดวนวูดแม้ไม่แต่งหน้าวูด
Nivea Luminous Advanced Dark Spot Serum สูตรใหม่ที่มีไทอามิดอลจัดการปัญหาฝ้าแดดและก็จุดด่างดำได้ลึกจนถึงต้นตอ
ไม่เคย เพลงของ 25 House
แล้วก็ยังลดเลือนได้ถึง 80
มิ้นร้องเพลงไม่เคย 25 House เรารัก YouTube Music มากๆ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิด ถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม นี่หญิงเจมส์พรแซงได้ โป๊กร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอ คนกรี๊ดมาลาจ้านี่พี่อาร์ต
It's not that he wasn't a really good man, you know? He was. He was a really good man.
คนที่แสนดี แคนดี้เอ๋ยโทนี่ พี featuring คิวฟลัวอันนี้พี่คิมไงนั่นนายาหลิววิท
But he wasn't perfect.
รัตน์
He was a little tight with money, for one thing.
อันนี้นายเหมือน จ่าย่าถือ
L'Oreal เขาออกกันแดดใหม่ลดจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำโดยเฉพาะ
สีขาวกิน
ป้องกันรังสี UVA UVB แล้วก็รอง UVA เบาสบายเกลี่ยง่ายมากๆ
I want to blame him
ถ้าใครอยากลดจุดด่างดำลดผิวหมองแบบเร็วขึ้นนะใช้ตัว
or to be angry at him or whatever because
คนที่แสนดี เพลงโทนี่ผี featuring คิวฟลัว เมื่อกี้ฝันเห็นโมย่าร้องเพลงคนที่แสนดีโทนี่ผีไหมกอบเปียบ ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรัก ฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันได้แต่นั่งมอ งเมินดูคนอื่นเฉยเฉยฉันไม่เคยไม่เคยเลย ไม่เคย แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาในชีวิต ฉันไม่เคยรู้สักนิด ว่าเธอน่ะใช่เลย ฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่าง ทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นช่างมากมาย และเหนือใคร ทุกสิ่งยอมให้เธอ แม้ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอ ว่าฉันจะรักได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอ เพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายและฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป โอ้จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายให้ฉันได้รู้ค่า ตัวเองในใจดวงนี้จะหยุดลงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอเมื่อฉันจะรักได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป โอ้จากเลว ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าวันนี้ในใจดวงนี้จะหยุดลงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป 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 ตลอดไป